สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์ศรีอินทร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มาจากโรงเรียนโคกสำโรงวิทยา จังหวัดลพบุรีครับ ประเภทกลอนสุภาพ ภาษาไทย ภาษาชาติ อลังการทุกเส้นเป็นอักษร เส้นโค้งงอนเส้นตั้งฉาก ล้วนอยากเขียน เส้นเข้ามุมอยากได้ไม่วนเวียน พร้อมภาคเพียรทำเป็นตัว มวลหัวกลม คือพยัญชนะสระพร้อมวรรณยุกต์ อ่านสนุกเสียงสนัดสะบัดคม เสียงสูงต่ำทำให้ใจรื่นรม เส้นคมคมทำให้ใจลึกล้ำ จากวันนั้นจนวันนี้มีความรู้ คำของครูคำของไทยใจชื่นช่ำ ใช้ภาษาเป็นชีวิตคิดทุกคำ ใช้ภาษาเป็นประจำนำชีวี คำเป็นนายเป็นสัจจะประดับจิต คำลิขิตเน้นตระหนักในศักดิ์เสียง คำเป็นคำอิ่มละมุนในสุนทรี คำย่อมมีคุณค่าถ้าใช้เป็น วันภาษาใช้ภาษาอย่าเล่นลิ้น วรรณศิลป์มีเพียงใดใช้ให้เห็น วันภาษาเลือกใช้ให้ใจเย็น จงหนักเน้นใช้เพื่อชาติองอาจงาม ชมัยพรแสงกระจ่าง ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ประเภทโคลงสี่สุภาพ ซ่อนกลิ่นกลิ่นแก้วซ่อนนาสาเรียมลือ ตาดว่าตาดพัดตาหนุ่มนาวสลาลิงเล่ซองสลา ง นุดเทียบถวายลือ สวัสดดังเรียมสวัสดเจ้า จากแล้ว ลงครวน สลัดใดใดสลัดน้อง แหนงนอนไพรลือ เพราะเพื่อมารานร้อนเสกไซ สละสละสมอน เสมอชื่อ ไม้นา นึกระกำนำไม้ แม่นแม่นสวงเรียม ไม้โรคเหมือนโรคเรา รุมกาม ไฟว่าไฟราคลามลวกร้อน นางแย้มหนึ่งแย้มยาม เยายั่วแย้มลือ ตูมดังตูมตีคอน อกอันกันแสง สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้ง ยามสาย สายบ่หยุดเสน่หาย ห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวาย วางทเวทราแม่ ทวินทุกขวบคำเช้า หยุดได้ฉันได้ ลิลิตตะเลงพ่ายพระนิพนธ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ขอบคุณครับ